สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ลิศอยู่ที่บิ๊กซีนะคะ ตรงนี้คือบิ๊กซีลาดพร้าวค่ะ บิ๊กซีลาดพร้าวก็จะอยู่ประมาณลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด กับ แปดสิบสาม นะคะ เดี๋ยววันนี้ลิศจะพาเพื่อนๆเดินดูนะคะ ว่าตลาดเช้าที่เนี่ยมีร้านอะไรมั่งนะคะ มีอะไรน่ากินมั่ง ตลาดเนี่ยลิศเคยมามาหลายรอบแล้วนะคะ มีอ่าเป็นพวกคลิปข้าวมันไก่นะคะ ขนมครก แล้วก็ข้าวไข่เจียว มีหลายร้านนะคะที่ลิศเคยมาถ่ายนะ แล้วก็อร่อยค่ะ ราคาไม่แพงด้วยตลาดเนี้ย ของกินไม่แพงนะคะ ร้านแรกเป็นร้านกาแฟนะคะ ข้าวเหนียวหมูทอด ตะมุตะมิ ไอชื่อร้านน่ารักอ่ะ ร้านนี้คนเข้าแถวนะคะ อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่ โหหอมจังร้านนี้ อันนี้หมูทอดเจียงไฮ้ค่ะ จะเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งนั้นเป็นรถเข็นเป็นพวกผักนะคะ กับข้าว เดิน เดินทีละฝั่งดีกว่านะคะ แล้วย้อนขึ้นมา ร้านนี้บะหมี่นะคะ บะหมี่หมูแดง
แดงเย็นตาโฟต้มยำค่ะ
ป๊อกป๊อกนะคะ ป๊อกป๊อกของจริงเลยอันนี้ค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเย็นตาโฟต้มยำค่ะ
ดิมดิม ร้านนี้ดิมดิมค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้ยช่องออกช่องไหนเนี่ยไม่เห็นเลย
<laughs> ดิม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 ไม่เห็นตัวเองเหรอ
อะไรนะลืมไปแล้ว
Richie on the way ค่ะ ดิมดิมยังไม่เห็นยังไม่เห็นคลิปตัวเองเลยอ่ะ <laughs> ลงไปนานแล้ว ค่ะ ลงไปนานแล้วค่ะ ตอนนี้ข้าวไข่เจียวนะคะน่ากินมาก
อะไรเมมเมมอะเมมเมมเหรอ ผมก็ลืมแล้วต้องเข้าไปใน YouTube อันนั้นเหรอ
ค่ะ ยี่สิบบาทนะคะเนี่ย
อร่อยนะคะ
อร่อยค่ะ ข้าว ข้าวใช้ข้าวกล้องกับข้าวหอมนะคะ ร้านนี้ ดิมดิมเคยมีคลิปค่ะ เดี๋ยวริศใส่ไว้ด้านบนนะคะ
แชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อันนี้เป็น ร้านนี้เป็นข้าวแกงค่ะ สวัสดีจ้า ยี่สิบบาทนะคะ ร้านนี้ ยี่สิบ ยี่สิบห้าโจ๊กก๋วยจั๊บร้านนี้ก็คนเยอะนะคะ
ก็คงเข้าเข้าเข้า
กาแฟ
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีไม่ดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
นี่ขนมครกร้านนี้อร่อยเพื่อนๆ ริศมากินหลายรอบแล้ว <laughs> ขนมครกชาววังนะคะ สวัสดีค่ะ ขนมครกเจ้าอร่อยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขนมมานี่แหละค่ะ มาเดินตลาด <laughs> ขนมครกเจ้าอร่อยตรงบิ๊กซีลาดพร้าวนะคะ เจ้านี้นะ อร่อยนะคะ
เดินมาแถวนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ได้เดินถ่ายทั้งตลาด นี่
ตลาด
กรอบๆนะคะ กรอบนอก แล้วก็กะทิฉ่ำๆเลยต้องร้านนี้นะคะ ดูหน้าเพื่อนๆร้านนี้ริศมีคลิปนะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่ไว้ตรงหัวนะคะ มันจะขึ้นวิ่งอยู่ กดเข้าไปดูได้นะคะ อร่อย ขอบคุณมากนะคะ นี่นี่เพื่อนๆร้านนี้ก็อร่อย กินหมดแล้ว <laughs> ร้านนี้ก็อร่อยค่ะ <laughs> มีสลัดนะคะ วันนี้มีสปาเกตตี้ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ เจ้าอร่อยค่ะ ทำอร่อย แล้วก็น้ำจิ้มอร่อยด้วยร้านนี้สะอาด แล้วก็มีพวกน้ำเต้าหู้นะคะ น้ำสมุนไพร น้ำฟักทองค่ะ แปะก๊วย อันนี้เป็นหมูปิ้งนะคะ หมูปิ้ง ไก่
ธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ร้านนี้น่ากินอ่ะ
พระราชทานฤกษ์ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
อันนี้ก็เป็นซาลาเปาค่ะเพื่อนๆ ร้านตัวแปะ ลูกละห้าบาทอะ ร้านตัวแป๊ะนะคะ อยู่ตรงสะพานลอยพอดีเลยค่ะ หน้าบิ๊กซีลาดพร้าวนะคะ ขายซาลาเปาแค่ลูกละห้าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ อร่อยด้วยเพื่อนๆ ได้กำไรน้อยนะคะ แล้วก็มุมมองความคิดของตัวแป๊ะเนี่ย น่า น่า น่าเคารพ น่านับถือมาก เอาค่ะ เดี๋ยวเดินวนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เช้านี้แดดไม่ค่อยมีนะคะ ก็ไม่ย้อนศรเท่าไหร่ คลิปตัวแป๊ะนะคะ จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ อยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ กดเข้าไปดูได้นะคะ ร้านนี้เป็นร้านกับข้าวปลานะคะ ปลาทอด ปลาสลิด ขนมหวานค่ะ ยี่สิบบาทนะคะ ร้านนี้เป็นข้าวเหนียวหน้าหมู เขาข้าวเหนียวหมูเยอะนะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นค่ะเพื่อนๆ กาแฟ อันนี้เป็นขนมจีน สักประมาณแปดโมงกว่าไปแล้วก็จะเริ่มวายนะคะ ก็แม่ค้าเขาก็จะขายกันเรื่อยๆถึงประมาณสิบโมง อันนี้เป็นข้าวกล่องค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ก็อยู่ที่ยี่สิบห้า สามสิบ ถ้าเพื่อนๆอยากได้พวกข้าวกล่องหรืออะไรนะคะ ก็มาลองเดินดูนะคะ ตรงบิ๊กซีที่นี่มีหลายร้านนะคะ ขนมขนมหวาน นี่น่ากินอ่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวหมกไก่ข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะ หาดใหญ่นะคะ ร้านนี้รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะทำส่งตามออเดอร์ เบอร์โทรเดี๋ยวลิศจ่อให้นะคะ
นะคะขนมไหมคะ สวัสดีค่ะขนมไหมคะถ้วยละสิบบาท
ขนมหวานนะคะถ้วยละสิบบาท
ค่ะ มีรับออกงานด้วยนะคะ
รับออกงานนะคะ เบอร์โทรอะไรอะคะ
นี่เหลือ
หาทานยากแล้วอะค่ะ
ให้เลยค่ะ
สิบบาทนี่คือหาทานยากนะคะนี่เบอร์โทรนะคะ
ใช่ค่ะพี่ ค่ะ
ร้านป้าดานะคะ เป็นขนมถ้วย
ค่ะร้านป้านีค่ะอันนี้น้องสาว <laughs> อันนี้น้องป้านี
อ๋อร้านป้านีนะคะ โอ้ยมีขนมเพียบเลยอะค่ะพี่
ค่ะมีขนมไทยด้วยค่ะหลากหลายเลยค่ะจ้าลูก ถุงยี่สิบบาทเองลูก
ถ้วยละสิบบาทเลยนะคะ ไปจัดเบรกได้นะคะ ออกงานงานงานบุญงานอะไรนะคะ
สิบบาทหมดเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ากินนะทำได้ทำได้หลายอย่างอ่ะโทรมาสอบถามได้นะคะ
ใช่
เบอร์โทรเมื่อกี้นะคะ ในกระดาษ ขอบคุณนะคะป้านี อันนี้เป็นร้านข้าวนะคะ หมูย่าง อันนี้ร้านน้ำพริกค่ะ อันนี้ผักสด
ยี่สิบห้าจ้า ได้ค่ะลูก
รถทงเทง สวัสดีค่ะ มีผักสดนะคะ หลายหลากมาก ถุงละประมาณเท่าไหร่คะ
ฮะ
ถุงละเท่าไหร่อะคะ
แล้วแต่นะคะมีสิบบาทสิบห้ายี่สิบห้าบาทมีหมดหลายราคาค่ะ
แล้วแต่นะ สิบบาทสิบห้า เอ้ยน่ารักอ่ะ รถผักสดเคลื่อนที่ค่ะเพื่อนๆ ผักเยอะอ่ะ นี่มีเห็ดด้วยอ่ะ น่ารักจังร้านนี้ เอาละค่ะเพื่อนๆ และนี่ก็คือตลาดตลาดนัดเช้านะคะ หน้าบิ๊กซีลาดพร้าวค่ะ ก็จะเปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยช่วงประมาณตั้งแต่ตีห้าถึงสิบโมงเช้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยร้านนี้ขวัญใจแม่บ้านเลยอ่ะ
นี่นะ นี่นะ สาม
สาม
สามสิบ ห้าบาทค่ะ